มาแล้วค่ะ อิป้าหามาเล่า หลังตลาดได้แรงหนุนจากการรายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งทับสองห้าหกแปด ที่ดีกว่าคาดของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA อีกทั้งตลาดยังได้แรงหนุนจากการที่ศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ ระงับการเก็บภาษีการค้าส่วนใหญ่ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศไว้ก่อนหน้านี้ โดยระบุว่าเป็นการใช้อำนาจเกินขอบเขต อย่างไรก็ตาม ภายหลังศาลอุทธรณ์ของรัฐบาลกลางสหรัฐ ได้ระงับคำตัดสินของศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ เป็นการชั่วคราว โดยอนุมัติให้มาตรการภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีทรัมป์ยังคงมีผลบังคับใช้ ศาลอุทธรณ์เขตเฟเดอรัลเซอร์กิตในกรุงวอชิงตัน ระงับคำตัดสินของศาลการค้าไว้ชั่วคราว โดยคำสั่งนี้จะหยุดชั่วคราวคำตัดสินก่อนหน้าที่มีผลยกเลิกการเก็บภาษี ซึ่งเอกสารที่รัฐบาลทรัมป์ยื่นต่อศาลอุทธรณ์นั้น กระทรวงยุติธรรมสหรัฐ ระบุว่าคำตัดสินของศาลการค้าระหว่างประเทศของสหรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองห้าหกแปด ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานทางการทูตของรัฐบาล และแทรกแซงอำนาจเฉพาะตัวของประธานาธิบดีทรัมป์ในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ด้านกระทรวงพาณิชย์สหรัฐ เปิดเผยตัวเลขประมาณการครั้งที่ สอง ของ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งทับสองห้าหกแปด ออกมาอยู่ที่ระดับลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว ตลาดคาดและครั้งก่อนที่ลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์โดยได้รับผลกระทบจากการปรับตัวลงของการใช้จ่ายของผู้บริโภค รวมถึงตัวเลขนำเข้าที่พุ่งขึ้น บวก สี่สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ คิว โอ คิว จากการที่บริษัทต่างๆ เร่งนำเข้าสินค้า ก่อนที่ทรัมป์จะประกาศมาตรการเรียกเก็บภาษีศุลกากรครั้งใหญ่ในเดือนเมษายน สองห้าหกแปด ขณะที่ Tesla หรือหุ้น ที เอส แอล เอ ยู เอส หุ้นรถยนต์ไฟฟ้าสุดล้ำของอีลอน มัสก์บวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ขณะที่บริษัทเตรียมให้บริการรถไร้คนขับโมเดล Y คันแรกในออสตินเดือนมิถุนายน ทางอีลอน มัสก์เผย ทดสอบแล้วไร้เหตุขัดข้อง โดยบริษัทเริ่มทดสอบรถยนต์โมเดล Y แบบไร้คนขับในเมืองออสติน รัฐเท็กซัส โดยคาดว่าจะให้บริการคันแรกได้ภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด นี้ ตามคำกล่าวของอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ของบริษัทเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวว่า Tesla เตรียมเปิดตัวบริการโรโบแท็กซี่อย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ อีกทั้ง มัสก์เปิดเผยผ่านโพสต์บนแพลตฟอร์ม X ว่าการทดสอบดำเนินไปเร็วกว่ากำหนดเดิม หนึ่ง เดือน และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติใด ๆ เกิดขึ้น โดยเขาเคยระบุไว้ก่อนหน้านี้ว่า Tesla วางแผนเริ่มทดสอบบริการโรโบแท็กซี่ด้วยโมเดล Y จำนวน สิบถึงยี่สิบ คัน และเดิมทีคาดว่าจะเริ่มได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสวิเคราะห์ไว้ว่า ยังคงมองในระยะสั้นของหุ้น Tesla ยังมีโอกาสเก็งกำไรได้จาก sentiment เชิงบวก เช่น การที่อีลอน มัสก์กลับมาให้ความสำคัญกับการบริหารบริษัทเต็มตัว การเปิดตัวโมเดล Y รุ่นปรับปรุง และกระแสคาดหวังต่อผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างรถยนต์โมเดลราคาถูก Semi-Truck Robotaxi และ Optimus ซึ่งอาจช่วยหนุนความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้ชั่วคราว ขณะที่ในระยะยาวยังคงมุมมองเป็นกลาง เนื่องจาก valuation ปัจจุบัน สะท้อนความคาดหวังในระดับสูงไปแล้ว ความเสี่ยงจากการล่าช้าในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือการตอบรับที่ต่ำกว่าคาด อาจนำไปสู่แรงขายทำกำไร หากความหวังไม่เป็นจริง ส่วน Costco หรือหุ้น COSTUS ซึ่งเป็นบริษัทที่ประกอบธุรกิจขายส่งและขายปลีกสินค้าในสหรัฐ รายงานรายได้ไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ หกจุดสาม หมื่นล้าน เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ year on year ต่ำกว่าคาด ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์แม้การเติบโตของยอดขายสาขาเดิมแข็งแกร่งกว่าคาด โดย excluding gas โตบวก แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เทียบกับที่ตลาดคาดบวก เจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์จากความนิยมใน private label สินค้าภายใต้แบรนด์ Costco และพฤติกรรมผู้บริโภคที่หันมาซื้อของใช้จำเป็นแบบ bulk หรือมีปริมาณมากในภาวะเงินเฟ้อ ขณะที่กำไรสุทธิต่อหุ้น หรือ Adjust Dilute อี พี เอส อยู่ที่ สี่จุดสองแปด ดอลลาร์ สูงกว่าคาด ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์แม้รายได้ต่ำกว่าคาด แต่การบริหารต้นทุนและยอดขายสินค้าจำเป็น ยังช่วยประคอง margin ได้ดี ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสวิเคราะห์ไว้ว่า ยังคงมีมุมมองบวกต่อ Costco แต่ด้วย valuation ที่สูง และรายได้ที่ต่ำกว่าคาด การเข้าซื้อเก็งกำไรในจังหวะที่ราคาปรับฐานอาจเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่า ทั้งนี้แม้ว่าราคาหุ้น Costco อาจจะเผชิญแรงกดดันจากรายได้ที่ต่ำกว่าคาด แต่โดยภาพรวมแล้ว ผลประกอบการไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังคงแข็งแกร่ง จากยอดขายสาขาเดิมที่ยังเติบโตได้แข็งแกร่งกว่าคาด บวก แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ year on year พร้อมกับความสามารถในการทำกำไรที่ดีกว่าคาด ด้วยการบริหารต้นทุนที่ดี
ด้าน Zscaler หรือหุ้น ZSUS บริษัท Cloud Security ที่ใหญ่ที่สุดในโลก บวก สี่จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ในช่วง After Hours หลังรายงานดีกว่าคาด บริษัทรายงานรายได้ที่ หกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสอง ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ year over year สูงกว่าคาด หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์หนุนจากความต้องการ Solution Zero Trust Security จากภาครัฐและองค์กรขนาดใหญ่ ขณะที่กำไรสุทธิต่อหุ้นหรือ Adjusted Diluted อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสี่ ดอลลาร์ ลดลง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ year over year สูงกว่าคาด สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์และ Outlook สำหรับไตรมาส สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริษัทคาดรายได้อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าถึงเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์ ขณะที่ทั้งปีคาดรายได้รวมที่ สอง พันหกร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันหกร้อยหกสิบเอ็ด พันล้าน ตามมาดูที่ Adidas หรือหุ้น เอ ดี เอส จี อาร์ บริษัทผู้ผลิตชุดกีฬายักษ์ใหญ่ของโลก สัญชาติเยอรมนี บวก ศูนย์จุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ขณะที่นักวิเคราะห์ บี เอ็น พี Paribas มีการออกคำแนะนำ outperform และ UBS มองยังไม่เห็นสัญญาณชะลอตัวในปีนี้และปีหน้า หนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำให้นักวิเคราะห์จาก บี เอ็น พี Paribas มองบวก คือผลงานของ Bjorn Gulden ซี อี โอ คนปัจจุบัน ซึ่งเคยอยู่กับ Puma มาก่อน และมีบทบาทสำคัญในการพลิกแบรนด์ Adidas ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง โดยเฉพาะในกลุ่มสินค้าพรีเมียม ที่ผสมผสานระหว่างแฟชั่น และกีฬาได้อย่างลงตัว ซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของตลาดยุคใหม่ ขณะที่ UBS Global Research ซึ่งเพิ่งเข้าเยี่ยมชมสำนักงานใหญ่ของ Adidas ในเยอรมนี ได้ออกมาสนับสนุนมุมมองในเชิงบวก โดยระบุว่าธุรกิจของ Adidas ยังไม่มีสัญญาณชะลอตัวในปีนี้หรือปีหน้า นักวิเคราะห์ของ UBS ให้ข้อมูลว่าคำสั่งซื้อจากร้านค้าปลีกอย่างแน่น และไม่มีการยกเลิกคำสั่งเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา แม้เศรษฐกิจโลกยังผันผวน โดยฝ่ายกลยุทธ์บลเอเชียพลัสระบุว่ายังคงมีมุมมองเชิงบวกต่อ Adidas สำหรับหุ้นในกลุ่ม Sportswear ซึ่งแสดงศักยภาพในการฟื้นตัวได้ดี หลังผ่านวิกฤตยีซี่ ขณะที่ผลประกอบการไตรมาสหนึ่งแสดงให้เห็นการเติบโตที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นยอดขายอัตรากำไรขั้นต้น และกำไรจากการดำเนินงาน ตอกย้ำว่าการปรับกลยุทธ์ของ Adidas กำลังแสดงให้เห็นในเชิงคุณภาพ ของบริษัทที่ไม่ได้เพียงแค่กลับมา แต่กำลังยืนระยะการเติบโตภายใต้ฐานธุรกิจที่มั่นคงกว่าเดิม และเป็นการเติบโตที่ไม่ได้อิงกับเซเลบริตี้แบรนด์หรือจังหวะทางการตลาดชั่วคราว และ Li Auto หรือหุ้น สองศูนย์หนึ่งห้า เอช เค ผู้สร้างหุ่นยนต์ Humanoid สำหรับครอบครัว รายงานผลประกอบการไตรมาสหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกมาผสมผสาน รายได้รวมอยู่ที่ สองจุดห้าเก้า หมื่นล้านหยวน บวก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ year over year สูงกว่าคาด สามจุดสองเปอร์เซ็นต์หนุนจากยอดส่งมอบรถยนต์ที่ออกมาแข็งแกร่ง อยู่ที่ เก้าหมื่นสองพันแปดร้อย คัน บวก สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year over year สูงกว่าคาด หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ด้านอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ที่ระดับ ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ลบ สิบ บี พี เอส year over year สูงกว่าคาดที่ระดับ ยี่สิบจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ขณะที่ อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหก หยวน ลบ ยี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year over year ต่ำกว่าคาด สามสิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์อย่างไรก็ตามในช่วงที่เศรษฐกิจโลกยังคงมีความผันผวน ต่อปัจจัยที่ต้องจับตา สงครามการค้าที่ยังไม่นิ่ง ดังนั้นการลงทุนไม่ว่ารูปแบบใดก็ต้องมีความระวัง ยิ่งในช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ จากตลาดหุ้นที่มีความผันผวนทั่วโลก อิป้าหามาเล่า ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตรงนี้ ขอบคุณบทวิเคราะห์ดีๆ จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัส และพบกันใหม่ในเรื่องราวการลงทุนต่อๆไป ที่อีป้าจะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะคะ วันนี้อิป้าหามาเล่าต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ